สวัสดีครับ ผมบูม อาจจะแปลกใจสักหน่อยว่าทำไมถึงเป็นคลิปอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าหนึ่งคือ ผมขี้เกียจ และสองคือขี้เกียจเหมือนกันครับ ก็เป็นข้อสอง แล้วทำไมผมถึงใส่ถุงมือแบบอย่างนี้ คุณไม่ต้องรู้หรอก ผมพูดเล่น ที่ใส่ถุงมือสองข้างอย่างนี้ เพราะว่าผมไม่ใช่มีแค่ขาวกับดำอย่างละข้างนะ คือผมก็มีนั่นแหละ นี่มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่เอา มันไม่คูล เพราะฉะนั้นคำต่อไป ผมขี้เกียจ ผมจะมาแจ้งอย่างนี้ว่าผมขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจ ใหญ่ๆเลย ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นคลิปจะไม่ค่อยมีลง แต่ผมจะมีคำใบ้แบบเล็กๆน้อยๆว่าจะลงเมื่อไหร่ หรือเปล่า อาจจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ แต่มีแน่ๆ ผมบอกไว้ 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 โอเค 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 ไม่ ผมไม่โอเค ผมขี้เกียจทำคลิป ไม่รู้ตบมือทำไม เงี้ย เงี้ย ตบอย่างเงี้ยไม่ชิน อย่างเงี้ยปกติ อย่างเงี้ยไม่ชิน พอคุยไหม มีคุยนะ มีคุยนะ เอามาฟาด แบบสักชักดาบเนี่ย ฟิ้งเนี่ย ไม่ ขี้เกียจ อย่างเงี้ย เป่าคุยอย่างเงี้ย เฮ้ย เป่าได้ด้วยอ่ะ เป่าแบบเนี้ย ใส่แมสอ่ะ ไอ้เหี้ย เป่าได้ปะ เป่าได้ไงวะเนี่ย เอาช่างมันเถอะ เอาว่าผมขี้เกียจ แค่นั้นพอ